เมื่อทรงคาเมื่อทรงปีพี่น้องๆค่ะกูดีกูตั้งที่อันปันเอ็นปันแห้งเสียงข่าวได้เฮาอยู่ค่ะออนะคะตอนนี้ก็ข่าวเดี๋ยวอนอพี่น้องเฮาค่ะมาหับทอมเย็นข่าวเงาเกี่ยวกับเรลองอยู่ภายเต้ากุ้มกำซึก เอ็ม เอ็น ดี เอ แน่อ่ำมีลองลอดเพเหมือนหนังข่าวหงหรือว่าจังนังไหนค่ะเนาะไว้แผนการยันซึกหนึ่งศูนย์สองเจ็ดยาวในครั้งซึกเกากลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ กุ้มกำมาปีปลายกวนเมืองเจออยู่เซาในเจเวงเสียนวีอ่ำมีการตาเฮ็ดหากินเด้งต้องง่ายหลมเจอเหมือนมืออ่อนตั้งสีไปมากมีอ่ำแคมหากินจางเหตุการณ์ก็ไลกาแห่งเอขายคู่กุ่นเจอในแลพักเขียวก็อ่ำไหลน้ำต้อนน้ำพองคนเมืองไปดังโตการไปมากมีไปแคมแดพังผามันยังตึกระยับกินเจอแต่หาเล่งมุ่งหอเฮินอยู่นั่นภายซึกก็กัง เอ็ม เอ็น ดี เอ ซ้ำโป้ขึงเก็บเงินย้อนขอนตาเล่งกวนซึกเยาแลเฮ็ดเฮากวนเมืองเซียนวีอยู่หยาบกินเจอมากูมือกูวันไหนนั่งหลู่กวนเมืองเซียนวีก็หนึ่งล้านในตีสื่อข่าวนังไหนเมียวก้นขายตั้งขายในนานอบางวันก็ขายไรบางวันก็ยังอ่ำไรเกลังมันก่อนจูเข้าย้ำเขามาเปิดปังร้องในตั้งขายก็อ่ำขายดีอ่ำบ่มีกวนซื้อกินเปิ้นเอาเงินกว่าจ่ายที่ปังร้องหมดปลายเสเลอหลู่เล่งนาเฮินขันกุ่นขันน้ำมันโกกาแห้งอันหาไลเสอันดูใจในเสซัมปออ่ำเข้ากลุ่มกันยาวกำในซ้ำว่าเพอขายตั้งขายโกได้ไล่ซ่องขวานปานตีเกากลางในแทงว่าเหมือนกันตั้งเขามามีเงินโตเฮากวนเมืองก้วยในยาวไลฮู้ว่าบ่จึงมาหางเลือนเอปอในซึกเกากลางเตเจ้าก้นขายกุนแลก้นขายผักเยนางเขียวจ้อมสองผักค้างตั้งลงดีเจเว้งเสียนวีในไข่กว่าขายดังในกาดเมออันตีเปิดดีหิมโตเกเอชวเอิงปังโนนั่นว่าจังหนังไหนที่การมาอันตีเปิดนั่นซึกเกากลางเฮากวนเมืองขาดเอาเสว่าเป็นห้องขายยะหนึ่งเลือนเตไลปันห้าแสนเปียหั่นขายหมักไม่หมักดอกซ้ำหนึ่งเลือนแล้วห้าหมื่นเปียห้องขายผักเยนางเขียวซ้ำหนึ่งเลือนแล้วสองหมื่นเปียแลกายเก็บยุกยักซ้ำหนึ่งเลือนละหนึ่งหมื่นห้าเหงเปียขวัญตั้งเสียงในเตไลสว่างปันดีซึกเกากลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ ตั้งเสียงในนั่งแหลงก้นขายผักเขียวในสิเวงเสียนวีลานเนหนังไหนตอนตาก้นซื้อขายผักเยนางเขียวอ่อนอิดออดจึงไหนก้วยแต่เฮาคาแต่ก็หยับใจแห้งอยู่โอขายกาดห่ำอำได้นำต้อนน้ำเมื่อซึกเกากลางตั้งจุ่มอ้อยหลีเขาโฮมกันเปิดแผนการยันซึกหนึ่งศูนย์สองเจ็ดรอบหนึ่งนั่นปืนเผาเฮาลงฟ้าหัวปืดาโตสู่ตึกโตแปดเจ้าอาณาเซเฮากวนเมืองกว่ามาไปเฮ็ดกินหากินเล่งต้องถังหังละแล้วมีลองห่มลมหรือสีเก่าในเซตาไว้หลังกุ้มกำไรเว้งมาเยาตั้งเฮ็ดตั้งสังซึกเกากลางในอ่ำเหมือนจอมหนังปืนเผาไว้นั่นในใจสั่งอายกวนเว้งเสียนวีลาดในหนังไหนเมื่อเดๆเข้ามาอยู่เดเขาอ่ำว่าสังนางเก่าก้วยกามือเหลียวเดไลกูกูลองกูพายเยาไลกูจึงหือลาในเมื่อเหลียวในซึกเกากลางเขาอ่ำปันกวนเมืองลาดความขาลงเพศห้าถูกห้าในก็อ่ำเจ็ดเจตองถามดีๆพวกเขาทางเทอมเนอก้นก็นั่นในก็เขาได้ห้องกว่ากำเหลียวข้อความอันว่าเฮาคาเดียนซับเลี้ยงในนั้นดึนอ่ำมีค่ะเขาอ่ำปันลาสีอีดไว้มาก็ทุบๆปอๆแหมแหมนั่นนาก้นก็นั่นมันมีจางพิษเตหาอ่ำมีจางพิษหาในนั้นเขาอ่ำว่าจึงนั้นคารู้ ดีเจเวงเสียนวีในซึกกกัง เอ็ม เอ็น ดี เอ มีบเงี้ยนเจกวนเมืองคาดปันห้องดีลินตาผกอ้อยแลเฮ็ดส่วนกวยเจในกวยอ่ำกาเด็กเฮากวนวานเขาหับทำการซึกหนึ่งวันเลยเอสุดสองโกสั่งอ่ำปันไลในจึงซึกเกากังเขาเดงยับเอาก้นหนุ่มถึงเนื้อวานเนื้อสวนหังกวยว่าจังหนังไหนค่ะเนื้อข้าวย้ำหวานเมืองสุกโอนเงาไล่อ่ำใจตัวนั้นซึกเกากังเอาพิงเยพิงทงเจ้าคือเฮ็ดเป็นคออ่างเฮ็ดนาเดอเซปันเงินกองกลางตีผู้เยาก้นลงเนื้อเว้งเนื้อปอกเนื้ออึ่งเจนยาวเด็กจะเฮ็ดปล่อยล้ำกืนขอนเนื้อปืนดีเปื้อตาเปิดปังต่อร้องว่าอำทัดอำไว้วานในค่ะไลฮูวาในครั้งศึกกลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ กุ้มกำมาครั้งหึงปีปลายดีเว้งเสียนวินัยมีปังต่อร้องหงมีบโนดหงเปี่ยวมนนำมาเสเฮ็ดเฮาพิงยามกวนเมืองลูกไว้อ่ำกาอ่ำมีหมายมีสุ่มงำแลผู้หลักก้นจนโกนนำมาถึงที่เอากองยื้อกันตายเอาค้อนโป้ทุบกันตายเจมเจ้าในโกมีมาในค่ะออไว้หลังแผนการยันซึกหนึ่งศูนย์สองเจ็ดที่เมืองใต้ปอดห้องยาวนานเมืองโฮมจุ่มไลโฮเพแผ่นดินไว้อิงสันเฮาแห้งแลเฮ็ดเฮาเซ็นตั้งกาขายขาดเปลี่ยนปอดเป็นตอนครั้งเจ้าลดกาโตกุนโกหยับกินแห้งเสดีเว้งเสียนวีนายขันน้ำมันกินลูกดีหนึ่งจ้อยแล้วแปดแห่งเปียขึ้นถึงกว่า สองหมื่น เปียข้าวสารหนึ่งถุงสามสิบจ้อย หนึ่งแสนสี่หมื่น เปียขึ้นถึง สองแสน เปียในค่ะย่านั้นอยู่ดีกวนเมืองสีคาเฮาซึกกลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ลดหย่อนปันกาคอนอันได้เก็บเอาดีกวนเมืองปืนดีนั่นว่าจังหนังไหนเมื่อป่นมาในปีสองพันยี่สิบสี่นั้นซึกมันเอาเครื่องบินปล่อยมากใส่เนื้อจีเว้งเสียนวีหลายหลายดีปล่อยเสือบ้ากาดลงเนื้อกลางเว้งนั่นเลเฮ็ดเฮากวนเมืองหามอองดีขายโคกุลพักเยนั่งเขียวมาย่ำเหลียวกวนเมืองไหลอิบออบกันขายดังขายหิมคางดังหลงจีเว้งเสียนวีนั่นก้วย